หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติท่านนะครับกับผมนายบวรมูลศักดิ์ภูปลัดเทศบาล ตำบลเขตอุดมศักดิ์ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธานในพิธีในวันนี้ ได้เดินผ้า ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมาในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ต่อนโยบายของประเทศ ของจังหวัดชลบุรีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้เชิญครับ
กับผมนายสุภชัย นิ่มอนงค์รองนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และในการนี้กับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันมาจัดทำโครงการนี้ผมขอเปิดโครงการณบัดนี้ นะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณรองทุกท่านนะครับแล้วคณะจิตอาสาครับ
หันกับหลังหันนะครับ
ถอยหน่อยครับขอบคุณรอถอยหน่อยครับครับอีกนิดนึงครับ ออกไปนะครับขอบคุณครับ
เชิญด้านหน้าเลยนะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะเราทั้งสองเลยเป็นค่ะนะคะที่น่าเกียรติค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะค่ะ ใครสวยสุดอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ต้องถามหัวหน้าว่ายังรับมันอยู่หรือเปล่า
หันหน้าออกเนี่ยอย่าหันหน้าเข้า